ธันวาคะไม่มีข่าวว่าเรากิ๊กกักกับเบลล่ายังไงเอ่ย
น้องเบลล่าเหรอฮะก็รู้จักกันครับแต่ว่าไม่ได้กิ๊กกักไม่ได้กิ๊กกักอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ อืมอืมอืมมีแบบถูกใจเขาไหมคะยังไงบ้าง
เจอกันไม่กี่ครั้งเองครับก็คุยเป็นปกติครับก็เป็นเด็กในพี่ในสังกัดพี่เอด้วยกันแล้วก็เจอกันในบ้านอะไรเงี้ยครับผม
อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืมอืม อืม อืมแต่เบลล่าเขามีข่าวกับพี่เวียอยู่มันก็เลยดูว่าเอ๊ะเหมือนเราจะไปแย่งหรืออะไรยังไงบัฟกับพี่เวียหรือเปล่า
เปล่าครับไม่มีอะไรครับผม
โดยส่วนตัวสนิทกันขนาดไหนครับเวลาอยู่ในบ้าน
อืม ค่ะ
ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นครับก็เจอกัน สองสามครั้งครับ
อืมอืม
ก็ทักทายกันพูดคุยปกติแล้วก็
อืมอืม
รู้สึกว่าน้องเบลล่าจะเรียนที่มหาลัยเดียวกันด้วยอะไรเงี้ยครับก็ได้เจอกันตามมหาลัยด้วยครับ
มีติวส่งหนังสือให้น้องไหมคะนัดติว
โอ้ยไม่ได้ติวเลยครับตัวผมเองก็ยังเอาไม่รอดเลยฮะ
เออเออเออ
ตัวน้องถือว่าเป็นสเปคไหมคะ
น้องก็น่ารักดีนะครับก็เป็นเด็กอัธยาศัยดีฮะยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็คุยเก่งครับผม
อืมอืม อืมกลัวไหมคะว่าจะมีปัญหากับพี่เวีย
ไม่กลัวครับพี่เวียน่ารักครับ
อืมอืมแต่มัน
แต่เราก็บริสุทธิ์ใจอะไรอย่างงี้เด้อ
อะไรนะฮะ
บริสุทธิ์ใจใช่ไหม
บริสุทธิ์ใจ
บริสุทธิ์ใจครับ
เออเออมันเออมันก็มีเหมือนประมาณว่าเป็นอยู่เด็กบ้านเดียวกันพี่เอก็พยายามสร้างกระแสให้มีข่าวกันเองเพื่อที่จะดันเรามีอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยเราว่าไงบ้าง
ไม่มีอะไรจริงๆครับ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกฮะเพราะว่าพี่เองก็แกก็ยุ่งๆอยู่ฮะช่วงนี้แกก็ทำธุรกิจของแกแล้วก็ ผมว่า คนอาจจะมองว่าเรียนมหาลัยเดียวกันแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าที่จริงที่จริงจริงๆแล้วเจอน้องเบลล่าไม่กี่ครั้งเองครับ
อืมอืม อืม อืมอืมแล้วเรามีคุยกับใครอยู่ไหมคะตอนนี้
ตอนนี้หัวใจก็ว่างฮะ
อืมว่าตลอดเลย
หาอยู่ครับ
เออ
พอมีข่าวอย่างนี้ออกมา มันจะทำให้เราแบบว่าจากที่ไม่ค่อยสนิทกับน้องเบลล่าก็ทำให้ไม่สนิทเลยไหม
เออ
เขาหน้าไม่ติดอะไร
อุ้ย ไม่ถึงขนาดนั้นฮะแต่ว่าถ้าเจอหน้าก็คุยปกติก็ถามว่าเป็นไงบ้างเฮ้ยพี่มีข่าวกับเบลล่านะอะไรเงี้ย